ดีใจค่ะดีใจก็แฟนคลับเขาก็เฝ้ารอเราเองก็เฝ้ารอเหมือนกันเพราะว่าเราก็เต็มที่กับผลงานมากๆค่ะทั้งแบบว่าการถ่ายหรือว่าอะไรคือเรา เวลาถ่ายเราแทบจะไม่ได้ดูหลังจอเลยเพราะเราแบบเราอยากเห็นว่าเอ้ยโดยรวมแล้วเนี่ยภาพมันจะออกมาประมาณไหนซึ่งมันก็ดีเกินคาด
คนทำ react เยอะเลยทั้งแฟนไทยแฟนต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องขอบคุณแฟนๆแล้วก็แฟนคลับอินเตอร์ด้วยค่ะ Thank you for international fans who like do our erection on our Show Me Love series. So I would like you guys to stay tuned more until like the end of the series. You guys will be happy
พี่ฟ้าเป็นไงบ้างความรู้สึกแบบมันตอบรับดีเกินคาดมันโล่งมันที่กดดันมา
มันโล่งไหม
ก็โล่งนะคะมันเหมือนเราหายเหนื่อยมากกว่าค่ะเพราะว่าในตลอดระยะเวลาที่เราถ่ายทำซีรีส์คือเรามีทำงานอย่างอื่นด้วยอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบ พักผ่อนน้อย แต่ว่าในช่วงเวลาที่เราถ่ายเราก็พยายามแบบเต็มที่กับทุกคนน้องๆก็เต็มที่กันมากๆรวมถึงทีมงานทุกคนพอเราได้เห็นผลงานตัวเองเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย ในสิ่งที่เราเหนื่อยไปวันนี้เราเข้าใจแล้วว่าแบบเวลามันหายเหนื่อยจริงๆก็ชื่นใจมากๆสำหรับผลตอบรับที่ดีมากๆ
อย่างระหว่างถ่ายทำผู้กำกับเขาบีบยังไงบ้างว่าให้ต้องขนาดไหนอะไรยังไง กับชีวิน
moment ในนั้น
ก็จริงๆก็จะมีช่วงแรกที่ต้องปรับกันเยอะอยู่พอสมควร เพราะว่าเหมือนเรา ไม่ค่อยได้แบบโดนเนื้อโดนตัวเท่าไหร่บางซีนที่เราจะต้องแบบ touch กันหรือว่า skinship อะไรเงี้ยมันก็จะมีความเกรงความเขินอะไรเงี้ยเขาก็อยากให้มันออกมาธรรมชาติมากที่สุด เพราะว่าอยากให้เราตัดความเป็นอิงฟ้าชาล็อตออกไป แล้วก็ให้เราคิดว่าเราคือมีนาแล้วก็ชีมันก็เลยทำให้เราเหมือนแบบพอเริ่มเล่นด้วยกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็เลยเริ่มธรรมชาติมากขึ้น
จริงๆมันจับยากกันทั้งที่เราสนิทกันมากอยู่แล้วแต่พอต้องมันแบบว่า
แต่เวลามันเล่นเล่น
แตะเนื้อแตะตัวกันมันรู้สึกว่า
คือจริงๆต้องบอกอย่างนี้ว่าก่อนหน้าที่จะเล่นซีรีส์เราไม่ได้สนิทกันมากเท่าไหร่ เพราะว่าน้องก็จะอยู่ในกลุ่มแก๊งน้องๆส่วนหนูส่วนใหญ่ก็จะทำงานคนเดียวซะส่วนมากอะไรเงี้ย พอได้มาเล่นซีรีส์ด้วยกันอะไรเงี้ยบางฉากที่เหมือนใกล้ชิดกันมากๆ ก็เลยทำให้เราแบบทุบกำแพงได้หลายๆอย่างก็เริ่มรู้สึกรู้เห็นมุมความน่ารักน่ารักของกันและกันมากขึ้น ก็ต้องขอบคุณซีรีส์ที่ทำให้เราแบบสนิทกันมากขึ้นด้วย
ชาลอตมีเกรงๆนะ
เกรงค่ะเป็นซีรีส์เรื่องแรกเรากลัวว่าเราจะเล่นออกมาแบบได้ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มีการละลายพฤติกรรมกับทั้งตัวพี่ฟ้าพ่วงกับแล้วก็ทางเพื่อนๆทีมงานอะไรอย่างเงี้ยด้วยพอเริ่มถ่ายไปเราก็เริ่มอ๋อเริ่ม get แล้วว่าเราต้องทำแบบไหนถึงจะผ่านอะไรอย่างเงี้ย
ละลายพฤติกรรมยังไงอ่ะ
ก็จะมีไปเวิร์กช็อปด้วยค่ะแล้วก็จะใช้เวลาแบบอยู่ด้วยกันมากขึ้นคุยกันเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยให้แบบว่ารู้จักทั้งตัวอิงฟ้าจริงๆแล้วก็ตัวมีนาจริงๆ
แต่กระแสมันตอบรับดีขนาดเนี้ยเรารู้สึกชอบในด้านการแสดงบ้างหรือยัง
เริ่มอินกับมันยัง
จริงๆชอบนะชอบตั้งแต่ก่อนที่จะได้เล่นอีกก็คือฝันว่าอยากเป็นนักแสดงอยู่แล้วด้วยค่ะแล้วก็พอมีโอกาสได้มาเล่นซีรีส์รู้สึกว่ามันก็แบบ มันยิ่งตอกย้ำว่าโอเคเราชอบมันจริงๆ
พี่ฟ้าอยากขอบคุณอะไรแฟนๆไหมที่ว่าช่วย support นี่ก็2 EP เองนะยังพุ่งขนาดนี้
ก็อยากให้ติดตามกันไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าแน่นอนว่าซีรีส์มันเดินเรื่องไปมันก็จะค่อยๆเข้มข้นมากขึ้น แล้วก็ได้รู้จักตัวละครมากขึ้นมากขึ้น แล้วก็จะได้เริ่มเข้าใจว่าพอยหลักของเรื่องมันคืออะไรนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ให้การตอบรับอย่างดีมากๆเลยนะคะ ก็ยังเหลืออีกที่จะต้องถ่ายอีกเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็รอดูว่าแบบเอ้ยความต้องการของแฟนคลับอยากให้เราไปในทิศทางไหน
เอามีถ่ายเพิ่ม
ซึ่งอาจจะมีเพิ่มเติมเข้ามาก็ได้
อย่างแฟน อย่างแฟนคลับอยากแบบชอบฉาก love scene ฉาก NC อย่างเงี้ย
ไอ้ที่เพิ่มเนี่ยต้องเป็นเพิ่ม NC หรือเปล่า
คือจริงๆมันก็ไม่ได้ถึงกับแบบว่า love scene มากเลเวลที่มันแบบหนักอะไรเงี้ย แต่ว่าเราก็จะให้อยู่ในความที่จากตอนแรกมันค่อนข้างที่จะน่ารักเลยอะไรเงี้ย อาจจะให้มีความแบบ เขาเรียกว่าความโรแมนติกมากขึ้น
เออแต่ว่าในความกำกับของคุณชีวินเขาจะแบบว่า
มากขึ้น
NC ก็จะแบบว่า เห็นชัดเจน
เขาจะขึ้นชื่อเรื่องนี้อยู่
ไมเซน
รอดู
ก็
รอดู
อยากให้รอดูแต่ว่าท้ายที่สุดก็จะอยู่ให้อยู่ในความแบบเหมาะสมที่สามารถดูได้ทุกเพศทุกวัย
เอออย่างไอ้ภาคขยายที่ต้องมีถ่ายเพิ่มเติมอ่ะมันจะเพิ่มตรงไหนหรือว่าต้องดูกระแสตรงไหนถึงจะแบบว่าเพิ่มแน่นอน แต่ดูหน้าอิงฟ้าคือดูเพิ่มไปแล้ว
<laughs> เออมันต้องมีอะไรแน่
มีมันจะมีแบบว่าระหว่างฉากที่แบบพอถ่ายไปแล้วเนี่ยบางทีก็จะมีเพิ่มตรงนั้นเลยนะตอนนั้นอาจจะแบบว่าอาจจะเปลี่ยนจากจับมือเป็นกอดไหมให้มันดูใกล้ชิดกันมากขึ้นอะไรเงี้ยคือจะปรับเปลี่ยนไปแล้วแต่บริบทนะตอนนั้นแล้วก็อารมณ์ของตัวละครณตอนนั้นด้วย
เออ เออแสดงว่า EP มันก็สามารถเพิ่มได้ตลอดเวลา
ก็มันจะมีสิ้นสุดอยู่ค่ะจริง ๆ คือเราถ่ายไปประมาณเกินครึ่งเรื่องแล้ว แล้วก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงบ้างอะไรเงี้ยพอเรามาดูภาพรวมก็อยากให้มีเพิ่มบ้างมีลดบ้างก็เลยเพิ่มคิวเข้ามาอีกประมาณ5คิวอะไรเงี้ยค่ะที่จะเพิ่มเข้าไป
อืม อืม อ่ะอยากให้ฝากว่าติดตามได้ดูที่ไหนอะไรยังไง
ก็
ทางช่องไหนยังไงเชิญ
ฝากติดตามซีรีส์เรื่อง Show Me Love ด้วยนะคะแค่อยากบอกรักทางช่องแกรนด์ทีวีค่ะ
ค่ะก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ Show Me Love นะคะ ทางช่อง Grand TV ค่ะ ก็เริ่มดูได้ตั้งแต่ EP 1 แล้ว ก็อยากให้ทุกคนแบบว่าได้มีความสุขมีเสียงหัวเราะไปกับพวกเรา แล้วก็เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของพวกเรานะคะ ชาว Miss Grand MGT แล้วก็ MGI นะคะ อยากให้ทุกคนได้ดูว่าพวกเราตั้งใจมากแค่ไหนสำหรับความสุขที่จะส่งมอบให้กับทุกคนในปีนี้